คุณสุภาวดีนี่
ค่ะ
ชอบใส่ผ้าทอผ้าไทยผมเห็นประจำเลยคุณรู้จักผ้าทอลานข่อยไหม
ใช่ค่ะ อืมไม่รู้จักนะ
เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับเขาบอกว่าผ้าทอลานข่อยเนี่ยเป็นเอกลักษณ์ผ้าพื้นถิ่นของตำบลลานข่อยอยู่ใกล้ๆนี้เองที่อำเภอป่าพยอมจังหวัดพัทลุงนะครับเป็นการส่งต่อภูมิปัญญาให้ชนรุ่นหลังได้สืบสานนะครับผ่านการยกระดับเศรษฐกิจสร้างสรรค์รายละเอียดเป็นอย่างไรติดตามได้จากรายงานครับ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
คนที่สนใจงานเรื่องผ้าโดยเฉพาะผ้าในภาคใต้ ผ้าที่มีชื่อเสียงก็คือผ้ายกนครผ้าทอเกาะยอผ้านานหมื่นสีผ้าพุมเรียงแต่ผ้าทอนิคมลานข่อยจากที่เราลงมาก็อยู่ในวงไม่ได้กว้างมากนักแล้วก็เข้ามาดูที่กลุ่มก็มีแค่ผืนผ้าซึ่งทอ ยกดอกไว้ถ้าเราจำหน่ายผ้าชิ้นหนึ่งเนี่ยค่ะราคา 1,200 กว่าบาทใช่ไหมคะเราสามารถมาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆเนี่ยเราก็สามารถที่จะมีช่องทางหรือทำให้คนทุกคนทุกวัยทุกเพศสามารถหยิบจับของพวกนี้ในราคาที่ไม่สูงคือการแปรรูปจากผ้าผืนที่บอก
จากความชอบและสนใจในเรื่องผ้าทำให้ดวงรัตน์วงสว่าง นิสิตปรัชญาดุษฎีบัณฑิต สาขาวัฒนธรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหาสารคาม เลือกลงมาเก็บข้อมูลและทำงานวิจัยที่จังหวัดพัทลุง สนใจพัฒนาผลิตภัณฑ์จากผืนผ้าทอนิคมลานข่อย ตามแนวคิดเศรษฐกิจสร้างสรรค์ในการพัฒนาผ้าทอ สร้างมูลค่าเพิ่มทางเศรษฐกิจ หวังให้ผ้าทอของกลุ่มแม่บ้านนิคมลานข่อยอำเภอป่าพยอมจังหวัดพัทลุง เดิมได้รับการตอบรับจากลูกค้าที่นิยมสวมใส่ผ้าถิ่นผ้าไทยอย่างดีเรื่อยมา จนถึงปัจจุบันกว่า 20 ปี แต่จะทำอย่างไรให้สินค้าในอนาคตสามารถขยายตลาดกว้างขึ้น เจาะลูกค้าหน้าใหม่ได้ทุกกลุ่มและทุกวัย
เมื่องานวิจัยเราเสร็จเนี่ยค่ะ กลุ่มอื่นๆสามารถที่จะนำแนวคิดของงานวิจัยของเราเนี่ยไปต่อยอดในพื้นที่หรือในกลุ่มที่เขาทำแบบเดียวกับเราหรือจะเป็นผ้าปาเต๊ะหรือผ้าก็แล้วแต่อย่างน้อยเนี่ยทำให้ชุมชนตรงนั้นได้มีผลิตภัณฑ์แล้วผู้เข้ามาท่องเที่ยวหรือว่าผู้อะไรมีโอกาสหยิบเลือก ความหลากหลายของผลิตภัณฑ์ได้กลุ่มผ้าทอลานข่อยนะคะเป็นกลุ่มที่ มีสมาชิกไม่เยอะ แต่กลุ่มผ้าทอลานข่อยมีความเข้มแข็งแล้วก็มีความคิดดีๆเพียงแต่ว่าอยากจะให้ผู้นำชุมชนผู้นำท้องถิ่นนะคะส่วนราชการได้เข้ามาส่งเสริม ให้เกิดกลุ่มแปรรูป จากผลิตภัณฑ์ของกลุ่ม เพื่อที่จะขยายฐานกำลังตรงนี้ออกไปแล้วก็นำรายได้เข้าสู่ชุมชน
ถ้าเราเห็นเนื้องานจากการวิจัยเสร็จแล้ว แล้วมาใช้ประโยชน์มาในเรื่องของการพัฒนาแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นประโยชน์กับกลุ่มเอง ก็คือกลุ่มเองเนี่ยก็สามารถผลิตสินค้าได้อย่างมีคุณภาพได้ ในขณะเดียวกันเราก็สามารถเพิ่มกลุ่มผู้ประกอบการใหม่เกิดขึ้น เพิ่มรายได้ให้เขาเกิดขึ้นได้ด้วย ซึ่งวันนี้ ลานข่อยหรือป่าพยอมเนี่ย เรามีนักท่องเที่ยวเข้ามาเยอะเรามีคนเข้ามาเยี่ยมเยียนบ้านเราเยอะเราจะเอาสินค้าของเราที่เรามีอยู่เนี่ยที่เราผลิตเนี่ยจะใส่มือนักท่องเที่ยวอย่างไรเรายังมีทุนที่เราดำเนินการไว้ตั้งแต่ต้นไม่ว่าทุนในเรื่องของวัตถุดิบทุนในเรื่องของทรัพยากรทุนในเรื่องของเครื่องไม้เครื่องมือเนี่ยเราสามารถที่จะแกะจากส่วนต่างๆเนี่ยเข้ามาช่วยเหลือเข้ามาเติมเต็มการพัฒนากลุ่มที่เกิดจากงานวิจัยคราวนี้ได้
ผลิตภัณฑ์จากกลุ่มผ้าทอนิคมลานข่อย นิยมนำไปตัดเย็บเป็นเครื่องแต่งกาย กลุ่มลูกค้าจึงมีเพียงเฉพาะผู้ที่สวมใส่ผ้าทอเท่านั้น ทุนเดิมตรงนี้สามารถต่อยอดได้อย่างสร้างสรรค์ และยังต่อยอดอาชีพให้กับคนในชุมชน จึงได้บูรณาการกับหลายภาคส่วนในพื้นที่ หาแนวทางต่อยอดผลิตภัณฑ์ จากการจำหน่ายในลักษณะผ้าผืน รังสรรค์เป็นผลิตภัณฑ์อย่างหลากหลาย อาทิ เครื่องประดับ กิ๊บติดผม เข็มกลัด พวงกุญแจ ยางรัดผม กระเป๋าสตรี กระเป๋าเงิน และเซ็ตที่รองจาน นอกจากนี้พื้นที่ลานข่อยเป็นแหล่งท่องเที่ยวธรรมชาติ มีสถานที่ล่องแก่งที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวมาเที่ยวชมอยู่เสมอ ก็สามารถนำเอาผลิตภัณฑ์ที่ผ่านการแปรรูปมาวางจำหน่ายได้ เพิ่มยอดในการผลิตผ้า และยังได้กระจายรายได้สู่ชุมชน
ผ้าทอลานข่อยกับชมรมล่องแก่งก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่อยู่ในชุมชนอยู่แล้ว ร่วมกันที่จะเอาผลิตภัณฑ์ในชุมชนไปนำ ขายนักท่องเที่ยวในที่มาเที่ยวในตำบลลานข่อยนะครับ ช่วยกันสร้าง รายได้ให้ผ้าทอลานข่อยมีรายได้ที่ดีขึ้นครับ ผ้าทอลานข่อยก็เป็นผ้าทอที่ดีอยู่แล้ว และก็ส่งเสริมให้ดียิ่งขึ้นไปครับ
ความสำเร็จของกลุ่มแม่บ้านนิคมลานข่อยนิคมสร้างตนเองควนขนุนอำเภอป่าพยอม
ที่จริงมันมีเพจมีอะไรหมดแต่ว่าเราไม่ได้เล่นเพราะว่าหนึ่ง
จังหวัดพัทลุง มุ่งมั่นจนสามารถสร้างแบรนด์ผ้าทอ การันตีสินค้าระดับ 5 ดาว สร้างรายได้ที่ยั่งยืนให้แก่สมาชิก และไม่ลืมส่งต่อโอกาสดีๆให้กับคนในชุมชน ด้วยการจับมือกับทุกภาคส่วน ยกระดับผ้าทอลานข่อยสู่สินค้าเศรษฐกิจ ให้เป็นที่รู้จักของคนทั่วไป สร้างงานสร้างอาชีพ ยกระดับผ้าทอลานข่อยด้วยเศรษฐกิจสร้างสรรค์สู่คุณภาพชีวิตที่ดีอย่างยั่งยืนทีมข่าว NBT ภาคใต้ รายงานจากจังหวัดพัทลุง